สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่นะครับ SUPER SHOP นะครับและนี่ก็คือร้านของ SUPER SHOP นะครับเป็นร้านของพี่เองนะครับ แล้วก็บริการจำหน่าย ID ไททันนะครับ แล้วก็ ID Blox Fruits นั่นแหละนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละแล้วก็ มีรับเติมนะครับผมนะรับเติม Robux นะครับผ่าน ID Pass นะครับ แล้วก็รหัสนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา ซื้อ ID 7หมัดนะครับได้รหัส100%นะครับในราคา150 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า รหัสมันจะตึงก็แค่ไหนนะครับคุณดูครับโอเคนะครับผมนะใครนะครับผมที่เติมไม่เป็นนะครับ ก็ บอกคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับและส่วนอันนี้นะครับเป็นสุ่มในการงบน้อยนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับที่อยากมีการเล่นนะครับ ก็สามารถ มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับคนดูโอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับคนดูครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับ ถ้า YouTube นะครับผมนะถ้าช่องพี่นะครับผมนะถึง100 sub นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจก ID ไก่ตันให้น้องเอาไปเล่นกันแบบฟรีๆเลยนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ นะครับคนดูครับโอเคนะผมก็เดี๋ยวผมจะมา ซื้อเลยดีกว่านะครับเป็นไก่ตัน7หมัดนะครับในราคา 150 บาทนะครับคนดูครับก็ทำการกดสำเร็จเลยนะครับเปรี้ยงไปเลยครับนี่ครับซื้อสำเร็จแล้วนะครับคนคลิปเลยนะครับ โอเคนะฮะไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรนะที่พี่เซนเตอร์นะครับคืออันนี้แค่ทดสอบระบบเฉยๆนะครับ โอเคนะส่วนอันนี้นะครับผมนะคือรหัสนะครับที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เป็น ไก่ตัน7หมัดนะครับเป็นดาบคู่โอเด้งด้วยนะครับคนดูครับแล้วก็มีโอกาสได้ผลเปิดด้วยนะครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับแล้วผมโอเคนะครับตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่ในหน้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ โอ้ยอะไรอ่ะ โอเคนะครับและนี่นะครับก็เป็น ID 7หมัดนะครับคุณดูครับก็คือแต่ละของพี่นะครับ ก็ได้รหัสจริงแน่นอน100%เลยนะครับ ก็ผมการันตีด้วยนะครับ ว่าทุกรหัสที่ได้ไปนะครับตึงๆแน่นอนนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ นี่เป็นไง เป็นไงครับคุณดูแล้วก็เป็นเผ่า V3 ด้วยนะครับแล้วก็มีแบบคู่เด้งนะครับนะ นี่เป็นไง โอ้นะครับก็คือคุ้มเลยแล้วก็มีชิตาบุ๊กด้วยนะครับนี่ไง เวอร์วะโคตรเวอร์คุณดู ดูดิประมาณนี้เลยแล้วก็มีผลแสงนะครับ ผลแสงนะครับ นี่ เป็นไง นะครับตึงๆเลยนะครับก็สามารถไป ซื้อก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะแล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับหรือว่า ช่วงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้นะครับผมนะถึง10ไลค์หรือ20ไลค์นะครับ แล้วก็ ผู้ติดตามนะครับ ถึง100 sub นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจก ID ไก่ตันให้ทุกคนได้ไปเล่นกันนะครับคนดูครับโอเคนะฮะ ผมไปดูนะครับว่า ตื่นหรือเปล่านะครับ กดเลยนะครับ ก็คือตื่นหมดทุก skill นะครับนะฮะ ประมาณนี้ นะครับคนดูโอเครับได้ไหมครับได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากซื้อได้ตามผมนะครับ ในร้านของผมนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่ได้รหัสนะครับ ได้รหัสแน่นอนแล้วก็คุ้มด้วยนะครับบอกไว้เลยนะ นี่อันนี้ก็คือรหัสราคา150นะ เป็นไง เวอร์เวอร์เลยนะครับโอเคนะหมวกคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผม